ทำทาราลำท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 าราลำ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีแฟนคลับสวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official พี่น้องจ๋าคลองนี่คือคลองนายายจื้นยังบ่ทันได้ดำพี่น้องสาเหตุหยังจังบ่ได้ดำ อ่ะ นี่คือตะกร้าพี่น้อง นี่คือกล้า ที่ว่านไว้ หรือว่าสิเอากล้า ลงมาปักดำช่วงนั้น ฝนถิ่มช่วงอยู่เกือบเดือนพี่น้องกล้าตายพี่น้อง ลกกะบ่ได้ยศเขาเอิ้นว่าเฮ็ดขี้งี้จนเขาเอิ้น กล้าตายพี่น้องกล้าตายเดี๋ยวนี้ก็เลยได้ไปหาขอกล้าผู้อื่น กล้าเหลือให้เหลือหน้าเขาเจ้า จังสิได้มาดำ เบิ่งที่ละพี่น้องกล้าตาย เฮ็ดจังไดสิดำได้เนาะ มึงเนี่ย อืมก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็น ของเขาเจ้าก็ดำแล้ว นั่นเขาเจ้าก็ จูวิตจูวางคือกันสูบน้ำใส่ แต่ว่ามีจืนมาเฮ็ดอยู่เทิงโน่น เลยบ่ได้สูบน้ำใส่ ฟังทั้งนี้เขาเจ้าว่านพี่น้องอืมผู้เขาเจ้าว่านก็จังสี่แหละ มองเกิดมองบ่ สี่หาไห้หกหกไห้บ่เกิด ทางไตเขียวสะอุ่มน่ะก็คือมันเกิดมันติด ฟังทั้งนี้บานของเมียจืนคล้องนี่แหละมองหกนี่แหละอาลาดลงมานี่ กล้าตายก็เลยบ่ได้ดำพี่น้อง ฝุ่นเงาฝุ่น ที่ไปขอกล้าเพิ่นมาได้ได้ดำสามให้เดี๋ยวเมียจืนสิพาลงไปเบิ่ง ว่า มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ก็แม่บักไอ้ไปลกกาอยู่ มาตรวจเบิ่งสภาพ ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องดูพี่น้องยามมื้อแลงกับบรรยากาศ แอบแอบเขียดจะนาฝนตกมา ก็ห้องแอกแอก พุ่นแดงจึ้งครึ่งอยู่หันก็แม่นกล้าได้พี่น้องกล้าตายคือกันของป่า ไปหาคอกล้าเขามา ไว้จะดำน้ำก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีกล้าสีดำ ไปขอเพิ่นมาได้ดำได้ซ้ำให้ให้ลง ฝนมา ฝนมาสองมือพี่น้องบาทนี่ ไปมีจืนสิพายางลงไปเบิ่ง ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้อง ไปนำ กับบรรยากาศ ท้องให้ท้องหน้า โอ้ยอ่อนซ่อน เมืองที่ละพี่น้อง เจ้าบ้านไว้ แห้งแล้งเขาเอิ้นว่าแห้งแล้งมันมาลัดตรงนี้ครับ บ่มีหอดกาสีดำ มื้ออื่นก็สิได้มาดำแล้วพี่น้องไปโลกาเขาเจ้าอยู่ เราสิเก็บภาพบรรยากาศ ดำให้ดำหน้า ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ เสียงน้ำไหลจอกๆมีน้ำอยู่พี่น้องน้ำล้น นี่แหละพี่น้องคลองเนี่ยขึ้นไปนี่แหละ อ๋อตรงนั้นสิมันวานที่นั่นให้นั่น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจึงจะพาไปเบิ้งหม่องดำไว้ อ่ะพี่น้องมาเบิ้งต่อบัดนี้ หลังจาก ย่างเลาะเบิ้งทั้งโน้นหม่องกล้าตายไปแล้วบัดนี้ มาเบิ้งหม่องสีดำมืออื่น ก็มีน้ำอยู่หรอกพี่น้อง ก็ว่าหลาย โน่น โน่นนั่นบ่มีน้ำ ทั้งสุดบ่มี อ๋อ อันนี้ก็ โอ้ ต้องอัดตัวนี้บ่อัดบ่ได้ท่วมเขาแท้ มันไหลลงมาเรื่อยๆพี่น้องน้ำ ดำไว้ ดำมั่ง อาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง ได้ดำไว้ซ้ำนี่ล่ะไปหาขอกาผู้อื่นมาดำกา ค่อยของตายแรง กับบรรยากาศน้ำมือแรงทงไห้ทงหน้า เมจื่นผ้าเลาะผ้าซองเบิง รถไถจอด ข้างไว้ กับบรรยากาศ ชีวิตเด็กท้องนา ดำไว้พี่น้อง ข้างนั้นวาน นี่แหละข้องหน้ายายจืน ซื้อไว้แต่หลายปีแล้ว ท่อมันแห้งวันหนึ่งลุงสูบดำ อันนี้สิหว่านไว้ที่ ได้เกี่ยวที่ คือบ่ลกเอาอยู่หม่องนี้เนาะไปดำ นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยว นี่ล่ะ กาว่า ได้กล้า อะไรก็สิดำไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องฟังเสียงบรรยากาศของ เขียดจะหน้าห้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฟังบรรยากาศ ของทุ่งไร่ทุ่งนา ที่มีเสียงเขียดจะหน้าห้อง อืม นี่แหละเดี๋ยวช่วยหน่อยพี่น้องทางอะไรขึ้นไป พุ่นละทั้งโน้นพุ่นละ เหลือหลายเติบอยู่ก็สิอยู่ประมาณเบิดสี่ร้อยห้าร้อยก้าพุ่นละ ก็สิว่านมันบ่เป็นตะว่านพี่น้อง จำเป็น ดำเอา น้ำมากก็หลายโพดบ่นี่ ข้าอยู่ดอกเขาเงยข้อเขามันบ่ท่วมเขาดอก เขามันนั่น สูงกว่าน้ำอยู่ ป้าเพิ่นดำไว้ตั้งแต่เดือน ก่อนเขียวแล้ว บ่มีกล้าพี่น้องตอนนั้น ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องดูพี่น้องคิดฮอดบ้าน นอกบ้านหน้าคิดฮอด บ้านฮอดซองบ่ผู้อยู่ ต่างประเทศผู้เฮ็ดงานอยู่ทางไกล เอิ้นหาครูพี่น้องแค่จะหน้าห้องหาครู มีจื่นผ้าพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง กับทงไห้ทงหน้า ยังบ่ทันได้ดำพี่น้องเพราะว่าบ่ทันมีกากากระตายแล้วล่ะ เดี๋ยวไปหาขอกาพื้น กินได้ได้เนาะมันแห้งมันแรง น้ำสิสูบใส่กาก็บ่มี จำเป็น ไปพี่น้องสิพาเบิ่งเขตจะหน้า เอ้าลงซ้ำ ก็บรรยากาศทงไห้ทงหน้าพี่น้อง เออพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง มองดำไว้ น้ำกับหัวก็มี มึงกี่ล่ะ คันมีน้ำมี ปุ๋ยใส่กะ สีเขียวงามอยู่ดอก เขาหัวก็ดำแล้ว บาดนี้ ส่วนทั้งของไม่ตื่นว่าท่านดำเพราะว่ากล้ามันตาย ให้พี่น้องฟังเสียงเขียดกันหน้าเบิ่ง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เอาคลิปนี้ คือสิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ คลิป ท้องไร่ท้องนา นี่แหละ เอากล้าไว้แล้วก็แมลงแหงรัด ตามปกติแล้วมันดำแล้วๆพี่น้อง เจ้าของป้ากะโอ้ย นี่นะมันฟื้นขึ้นมาจนยุ่งกลางกระตาย มองนี่แห้งคักนี่ แดงจนฮ้อน โอ้ยกล้าตายพี่น้องกล้าตาย เบิ่งเนี่ย มันสิได้ โอ้ย บ่เป็นท่าดอก เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ดำไว้ก็ได้ แต่ว่ายามเขียวยามตั้งกกตั้งกอมางามอีหลีพี่น้องหน้าช่วงนี้ เอาสิดำละลาหมู สิได้ไปหากามาดำมีน้ำแล้ว คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องถ้าค่อยติดตามชมเด้อกับบรรยากาศทงไฮ่ทงนา ย่างเลาะทงเลาะทาให้พี่น้องฟังเสียงเขียดจะหน้าไปพร้อมหาพี่น้องคิดฮอดบรรยากาศทงไฮ่ทงนาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยสันดอก หรือฟื้นความเก่า ยายจื่นออกมาทงมาทามาไฮ่มานามาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดกล้าก็ตาย เดี๋ยวนี้ก็หากล้ามาดำอยู่ น้ำก็ เต็มคันแท้เต็มไฮ่นาอยู่คันแท้ก็ น้ำล้นคันแท้อยู่เอา จังพบพ้อกันคลิปต่อไปคลิปอย่างนั้นพี่น้องคอยติดตามชมชุบชดชื่นสมใจหวังเป็นพองพีของน้องร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อ ชีวิต เด็กทองไฮ่ทองนาเกิดมา ด้วยความลำบาก เอาไว้ซ้ำนี่พบพ้อกันคลิปต่อไป สุขสดชื่นสมใจหวังเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้กดซับกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กำลังแรงใจกับยายจื้น เพชรบ้านแพงหรือพี่น้องฮู้จักกันในนามยายจื้น ดอท คอม เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาชม ให้พี่น้องมีความสุข ให้พี่น้องพบแต่ความสำเร็จให้พี่น้องพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนโชคดีมีความสุขสวัสดีจ้า